แต่ชีพาเม่ล้มเลย ตลอดป่าล้มก่อนละ เออฝ่ายนี่มัน กลับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ตามรับชมตอนนี้ก็ถือว่ายามเช้าทุกคน อ่าตัวมันนี้นะน่าจะฝนตกห่ำอิตาปชีอยู่จัก มันนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าอีกทุกคนเลย ว่าสิพาเดไปหาเฮ็ดบดมันนี้นะ
หายบด
เอ็ดเฟิร์ถือผู้ชายไปน้ำบ่วันนี้นะ
สาวไปน้ำ
โอ้ไปเก็บเฮ็ดเนาะ
อืม
สบายดี
วันนี้จะสอนเพิ่นไม่ได้ไปนำการเกี่ยวข้าวทุกคนเลย
นี่ก็พาไปมาเกี่ยวข้าวไปเนี่ยกลับมาละ
กลับมาบ่
เกี่ยวข้าว
คอยคอยนอนน้ำขาวเลยคอยนะ บ่อื่นลงมา ตอนนี้ก็ถือว่าขี่รถจักรออกแต่บ้านแล้วทุกคนออกมาฮอดโคกนะ เออได้พาไปชิวเพิ่นแลดก่อนกับเมนะเพิ่นละเดียว มาก็ดีพบรถไถเขาโอ้ รถก็คือว่าเอาอะไรทุกคนเป็นเลขก็จะยะอยู่แต่พอไปได้อยู่นะ ลงไปหาสาวนี่ก็เป็นบีบีเตะบีนานะ ตอนนี้ออกมาฮอดเคยฮอดปลาเชแตมแล้วทุกคนเลย แต่ว่าเขาวังมันนี่ก็ว่าสิพาเดินไปหาเฮ็ดบดนะ หาเฮ็ดบดยามแห้วแน่ทุกคนเลยแห้วหมู บางทีก็ ถือนะว่ามานี่ก็สองคืนเลย คืนหนึ่งสองคืนนี่แหละสองคืนคืนนี่นะบางทีกับหมูถือแห้วก็มีทุกคนเลยเดี๋ยวที่ตามไปเบิ่งเดว่าชิมาหรือบ่คืนรอบนี้นะ เพราะว่าขึ้นลบมานะ ตอนแรกอาจจะได้ลงทุกคนเลยหาเก็บเฮ็ดบด มานี่ตาชีพาเม่ล้มเลย ตลอดป่าล้มก่อนละ เออฝ่ายนี่มานมูใครเนาะพอได้ชูขวัญเม่เพิ่น ไปเดินทางไปพี่น้องเอ้ย ทางกาคือเอาและบอนแห้งบอนตอนนี้แลนก่อนไปพาดไปที่เพิ่น เพิ่นแลนน้ำลังทุกคนเลย เพิ่นละได้สองคนกับเม่เพิ่นนะ ว่าน่ะขี่คนเดียวมานี่ ตาสอนเพิ่นข้าเกี่ยวข้าวในรอบหน้าเพิ่นยังขึ้นนำตาสอนนะ อ่ะตอนนี้ก็ถือว่า ความขึ้นมาฮอตโฮยแล้ววิดโฮยแล้วทุกคน ทานในภาพประชีเพื่อกับเม่เพื่อนะ กินขนมทุกคนเลย เพราะว่าไม่ได้กินข้าวปั้นข้าวเช้าเลยมาวันนี้นะ จะสอนเพื่อกะไปเกี่ยวข้าวมีเนี่ยกินแล้วก็ คือว่าแหละ กินขนมมา ไปกินจิตบ้าเพื่อแหละว่าสีพาเดไปหาเฮ็ดบดนะจักที่ได้หรือไม่ได้ดอก สลาไปรอบก้อนนี่เห็นกำลังมันหักอ้อนะ มาแล้ว โชว์เมถามหาทางลงนะ น่าจะลงทางนี้แหละ
ไปถึงเลยเจ้านะ
ลงพี่นะ
โอ้เลยบ่เดียว
บอกเหรอ ทางก็สบายอยู่ เด้อ ตอนนี้ได้พาไปชีเพิ่นก็มาฮอดละ สิเดินทางไปเรื่อยๆทุกคนเลย วันนี้นี่น่าจะสายนะเพื่อสิฮอดปากได้
ไปกันเลย
เป็นไงเด้อทางนะ
นะ
<laughs> ธรรมดา ฮะ โพดเลย
โอ้โหสับนี่โหดเนาะตุมาตอนนั้น
นี่ธรรมดาโอ้เอ็ดเฟอร์ตามชิว เจอรถไทยวะ
เบรกบีมี่
เฮ้ย
เป็นไงพอถึงหมู่คนได้หนุ่มหมู่ได้บ้านนี่นะ
หัวหน้าดอนได้มูไว้หวานนี่ได้ ได้กับข้าวปลากระตองได้บ่
มาแต่ให้
เชื่อเห็ดบดได้บ่
แล้วเลย เกี่ยวแล้วแล้วก็มา ผ่านเอาเขาพูกแล้วนะเขาพูกแล้วมันยังเบิ่งจะหลีกทางโลงนะ
<laughs> รถพอดีเบรกเนาะโย่อาจจะพักแม่เห็ดเบรก
โตกันมีเบรกรถไทยไม่ได้มีเบรก
โอ้มีแล้วบ่มีคนไว้ก็ไว้ก็รู้จักอยู่หรอก
ถอยเอาอีรถจักรนะ
รู้จักมีเบรกไว้ก็ได้
<laughs> มาฮอดบงยะทุกคนเลย โอ้น้องที่ตบน้องนี่นะขนาดยังยะก็มูอยู่ แต่ว่ามานี่นะค่ารถจักรค่อยนะ นี่น้องเลิกนี่ทุกคนเลย ถ้าพาไปชี้เพิ่นมาก่อนบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาได้หรือบ่ แต่ว่าบ่มันค่านะ มันขึ้นนี่นะมันสั้นโพดทุกคนเลย แต่ว่ามันมันค่าหะไม้สุดหลายนะ แต่รูปเลิกนะ ตอนนั้นกะหะไม้อีกทุกคนตอนนี้ทานพาไปชี้เพิ่นมาก่อน ถ้าเพิ่นวิทย์น้องนี่นะถือว่าไปเรื่อยๆทุกคนเลย เนี่ยเธอบอนเดียวนี่แหละตามทางนะ บอนอื่นก็ธรรมดานะพอไปได้ละเดียวกะ เพราะว่าคนเดียวนี่ก็ค่าตอนนี้นะ เพราะว่ามันเลิกแห้งคนในขี้ตมก็ยังลายอยู่ ตมยังเลิกอยู่ตอนนี้
ได้ว่า
ได้ เร่ง อ่ะตอนนี้ก็ถือว่าขึ้นมาฮอดป้าแล้วทุกคน ถือว่ามาฮอดแต่เช้าอยู่มันนี้นะ ไปนี่ก็ เพราะว่าที่ได้ไปหายามแฮวจะก่อนยังไป ตอนนี้มาฮอดดาวประจันนะ ฝนก็ตกมาแล้วทุกคนเลย แต่ว่าน่าจะตกไม่แห้งนะ ตกห้ามเฮ็ดบด มาบอดแล้วก็ที่ได้เฮาไปไว้เคิงก่อน ไว้อัน ถืออู้ถือเพอมาทุกคนเลยยันแบบ สุกเสริญนะนะยันรถซอรถเสละพอได้นอนนำทาง มาอยู่บนมานนี่ โอ้พยางกับปึ๊นี่ตอนนี้มาฮอดมันอยู่บนเศร้าแล้วทุกคน มาฮอดแล้วก็กางพยางปลาไว้นี่เอาเคิร์กปลาไว้นี่ แล้วก็ว่าชิพาเดียวไปหาเห็ดอยู่อันห้วยติ้วพุ่นแหละเห็ดบดอ้อช่วงนี้นะ ตอนนี้ ไปเอาเห็ดบดก่อนทุกคนเลย เพราะว่าเห็นเห็ดบดนะก่อนนี่อยู่นี่บิลาดไปเลยนะ จะได้ไปเบิ่งก่อน จะบอกเขาจะเอาก่อนแล้วก็ไปจัก อ๋อเต้า ลืดอยู่โลด เห็ดบดทั้งหมด ฮะ เอออย่าบินแล้ว มันจะบินหนีแล้ว ฮะ
แม่ขอเก่งมุ่งนะ
อะไร มีคน โอ้โหเพิ่นเอาเด้เห็ดบดทั้งหมดนะ อ๋อเต้าไปกิน อืมนี่ทุกคนลายเลยนี่ เฮ้ย โอ้ยเห็ดบดทุกคน สุดยอดสุดยอดเลยปู้
เลิกว่า
นี่ ได้อยู่ตอนนี้นะ
โอ้และอะไรนะ
นะเห็ดบดทั้งหมดนี่นะอ๋อเต็มคอเลย
ปอก หน้ากำลังเป็นนมแมวก็มีนะนี่
เออมืออืดมือ
เออพูดนะฮะ พูดนะหาผู้เงามันผู้ ผู้พรพระนะพรพระนั่นนะอ่ะ พอได้กินนะ
อ่างคอปะ
เอารถนา
อ๋อทุกคนนี่นี่ ฮู้เห็ดบดเห็ดบด มาเด้อทุกคนปิดเห็ดบด
มันน้อยตัวนี้ไม่เอาเอามืออื่น
แม่นล่ะเอาตัวเอาตัวพอดีกินนี่ ที่ได้มัน ตัวเหลือน้อยนะ
มืออื่นก็จะมาเลยดิ
มัน
อืม
จะมาเข้า
มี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 คนเอาได้ขาดเท้ามีเอาได้
ผู้ได้มาเพิ่งกับเกี่ยวข้าวมัน
เออตัวหักอ้อ อ้อเต็มมาเลยผู้ แถวขอนนี่นะทุกคน ขอนนั่นก็ลายอยู่ ตอนนี้ปิดได้หลายตัวเลยทุกคนเลย ซ้ำเยอะแกงนะเอาอยู่นี่กับพ่อแกงเลยเห็ดบดนะ กะว่าจิพาเดียวเลาะไปเอาอยู่พุ่นแหละแค่ไม่ติว ขี่รถไปแล้วตามชิว ขี่รถไปแล้ววะ ขี่รถไปจอดอยู่ฮาโรด ทางลงมัน ไปติวหันจอดรถหัน ขี่รถจักรไปจอดอยู่พุ่นนะทุกคนเลยบัดมายังเลาะหยาบแหวนะ ไป ตอนนี้ขี่รถไปต่ออีกทุกคนเลย ว้าหมูรุดแต่ทางนี่ขนาดเลย ตอนนี้พาเดมาหาเฮ็ดทุกคนเลย รถกระทัวจอดไว้นี่แหละ อีตาไปชีเพิ่นไปก่อนแล้วก็เมย์เพิ่นนะเพิ่นห้องโอก เดี๋ยวจะได้ไปเอาน้ำหลังเพิ่นทุกคนเลย ยางหาเอาตามแคมทางนี่พี่น้องเอ้ย แล้วพาไปชื่อไปก่อนแล้ว
ไปเลาะหาเบิ่งเห็ดบดนะ เพราะว่าได้หลายเติบได้ทุกคนเลยนี่ เห็ดบดทั้งหมดแหละนี่ พาเดียวพยายามแหวด่างอยู่แลด่านพวก แหวด่างเดียวนึงแต่ว่าอยู่พี่กับผู้และบัดมาผู้และ มาหาเลาะเก็บเห็ดแถวนี้มีแต่ห้อยโคตรทั้งหมด ห้อยโคตรหลายดีทุกคนเลย จะคิดได้เห็ดหรือเปล่า เห็ดลายอยู่ป่ะ มาพาไปชิวเพิ่นเอาอยู่ไหนนี่ แต่ว่าเห็ดบดนี่มันออก เป็นบ้อนทุกคนเลย ทุกคนเลย แต่ละปีมันเคยออกหลายนะเห็ดบดขอนนั่นนะ ก็เลยไปจอบบ่ก่อน บ่ฮู้ว่าชิมีหรือบ่เพราะว่ามันออกเป็นบางขอนนะ บางขอนก็ท่านละออกก็มี นี่แต่ว่ายังอ่อนอยู่ เดี๋ยวจะได้เลาะหาแถวนี้ก่อน ตอนนี้เลาะมาห่อ เห็ดบดออกอยู่แต่ถ้าเราออกหลายทุกคน นี่นะตุ่มน้อยนี่ หลายอยู่เลย เพิ่นจำนี้นะพอดีกิน เดี๋ยวปิดเอาก่อน ว่ากำลังพอดีกินเลยนี่นะ แต่ไปชื่อเพื่อกับแม่เพิ่นอยู่พุ่น เอาอยู่แคมทางพุ่น ทุกคนนะเฮามาหาเลาะแถวไหน ตอนนี้เก็บเห็ดบดแล้วแล้วทุกคน แต่ว่าจะได้เลาะออกไปพุ่นแหละ บอนตาไปชิวอยู่พุ่น ตอนนี้ออกมาฮอดด่านเลย บอนนั้นจะคอยเอาว่าน ว่านมาซื่นนี่นะทุกคน อยู่แคมป์โฮยนี่ เดี๋ยวจะได้ไปจอบก่อน ขัดเมนในพานไปชิวเพิ่นเอาก่อนแล้วได้ จับเพิ่นไปจังเลยกับเมย์เพิ่นนะ เสียงเพิ่นเอิญนะ คือว่าอยู่หลังเพิ่นแหละ เดี๋ยวไปจอบเพิ่นอยู่หลอนนี้ก่อน อ๋อตัวออนไลน์ดีทุกคนเลย นี่ หอนนี่ก็ลายเห็ดบดนะ อืม นี่ เต็มมาเลยนี่ เห็ดบดทั้งหมด ฝนก็ตกทุกคนเลย ตอนนี้เอาเห็ดบดอยู่ขอนนี่เมิดนะ แล้วก็ชีขึ้นไปเอาอยู่หันอีกทุกคนเลย บนงูตกอ่างนะ แต่ว่าอยู่หันนครใหญ่มันเคยเอาหลายเลย เดี๋ยวจะได้ไปเลาะเบิ่งก่อน ต่อไปชิวมาลำหลังกับเมย์นะ ไป เราไปต่อทุกคน ฝนก็ยังตกอยู่ยิบยิบอยู่ได้ แต่ว่าตกไม่แห้งไปเลยนะ พอดีไปซ้ำนี่ ไปเลาะหาเห็ดแล้วก็ จะได้คือพยายามแหวด่างอยู่ถึงนี่เลย โอ้ยถึกหรือบ่ด่างนี่นะเพราะว่า หมูกับไปเคยอยู่ได้ทุกคนเลยแต่ว่ามันทันละไปเย็บนะ มารอบก่อนนี่หมูเฮาอยู่กินมากระบกนะแต่มันมีเฮาไปเย็บแหว มาปิดเห็ดทุกคนเลย เห็ดก็พอดีกิน ตอนนี้ไปหาโลกเก็บเห็ดก่อน ถือว่าเฮลกะอยู่บนตะหน้านี่ทุกคนเลย ไปทางเช่นนั้นก็ที่ได้ไปจอบเบิ่งเฮลได้ บางทีบางที่มันถือนะ บางที่เฮลหมานทุกคนเลย ในภาพอาชีพเพิ่นน่าจะหาเก็บเห็ดพูดละ แถวแคมทางเมื่อพวก เพราะว่าเพิ่นอยากปีบเลยตอนนี้นะ เลย เมื่อทาในภาพอาชีพเลยยังมาก เก็บท่าทุกคนเลยโอ้ สุดขอดเลยตัวนี้นะ พอได้กิน อ๋อเต็มของทุกคนเลย โอ้ขอน้อยนะก็ไปพุ่นน่าจะชุดเลย โอ้อยู่เงาพวกกระลายทุกคน ถือว่าเก็บมาอยู่นี่ก็น่าจะพอ ตอนนี้เก็บเพชรก็ถือว่าได้หลายแล้วทุกคน ยังไม่เห็นในภาพตะชิวอยู่ จากเพิ่นไปทางเลยดอกกับเมย์เพิ่นนะ ถือว่าที่ได้หาเก็บแถวเก็บทางนี่แหละ ตัวตอนนี้ยังหลายทุกคนเลย หาเก็บแถวปลายไม้หักนี่ จีนี่นี่ อ๋อก็บอลดีเลย เพชรบดไปกินทุกคนเลย อยู่ฝุ่นก็มี ยังว่าบิลาอยู่ เบียนหุ้งแล้วเหมือนเท่าล่ะ สลายมันอ้อแถวป่าเลยได้เฮ็ดนี่นะ เออ โย่เชิงแล้วก็ตา ไปตอนนี้ก็ ง่ายๆเดี๋ยวไปทุกคนเลย ในพาไปชื่อเพิ่นไปหาเก็บเห็ดและกับเมเพิ่นนะ คอยแต่ว่าฉีไปหายามเบิ่งแหวนะ เพราะว่าแหวอยู่ด่านนะทุกคน ก็มีลุ้นอยู่ คอยพยายามคนเดียว ถ้าว่ามันถือนี่ก็เฮอในพาไปชื่อมันพังเสงเอา นก อยู่นี่ก็มีเห็ดบดนะ แต่ว่าโซลามันเอาแถบป่าเลยทุกคนเลย ตัวนี้ยังเต็กทุกคนเลยก็ลืดอยู่ อ๋อต้นไม้นี่เต่งไว้ เดี๋ยวจะได้ปิดเอาก่อนทุกคนเลย แต่ว่าหาเอาดอกมัน มันทะละแก่ครับนะมันทะละห้าวนะ หาเอาแต่ดอกพอดีกิน สำนี้ยังพอดีกินอยู่ทุกคนเลย ยังกินได้อยู่ มาพาไปชี้เพื่อนลงไปเอายูเตอร์เพื่อนแหละกับขนาดเลยบดมารอบนี้ พอดีกินทุกคนเลยช่ำนี้นะกินมีเปิง กินมีเยอะเสไปเลยนะเพราะว่ามันดอกมันใหญ่ ถ้าว่าดอกน้อยนี่มันกิน หลายโพดทุกคนเลย มันชิมดหลายนะ อ่ะตอนนี้ก็ถือว่ามาฮอดด่านแล้วเด้อทุกคนเลย ว่าจะได้เลาะขึ้นไปหายามแฮวก่อน บางทีถึกเหนือนะ นภาไปชิวก็ ไปหาเฮ็ดบดอยู่ แต่ว่า ยามแฮวโทแล้วก็เลาะเมอบอนแล้วก็ พาได้กินข้าวอิ่มแล้วก็สิได้พาได้เมอทุกคนเลย มื้อนี้นะ เพราะว่ามากับเมอ ช่วงนี้กำลังเฮาสนทุกคน เกี่ยวข้าว ข้าวหน้าเขาพะเท่ากะ น่าจะแล้ววันนี้แหละเขาจะสอนพระเกี่ยวเฮ้ยสุดท้ายนะ น่าอยู่บ้านบุ่งนะทะละตองทุกคนเลย ถือว่าเมื่อแต่พี่ไปละ มื้ออื่น น่าจะได้เมื่อเกี่ยวข้าวอยู่บ้านบุ่งมื้ออื่นนะ ชักไปเลยทุกคนเลย แล่นเก็บก่อนนะ จักกะแตจักกะไหน เดี๋ยวลองไปก่อน เจ้าหมูมาถึงเหวแล้วก็ไปจักทุกคน ตอนนี้เรามาเอาแคมเหวนี่ น่าจะ หนักหมูเฮาอีกแล้วทุกคน นี่ หอยหมูใหญ่เลย แต่ว่ามันมาดุดอยู่นี่แต่ละคืนโอ้โห นี่ เมื่อคืนนี่ก็เฮากินเลยทุกคน แต่ว่าเฮาเฮ็ดเหวอยู่ในนี่มันมีเฮาเย็บ หมูมีแต่มาหาดุดอยู่อันบ่เป็นแปลนนี่นะ โอ้ยหายแห้งทุกคนเลย มันเฮามากินเลยเลยหมูนะ แต่ว่ามากินมากระบกนี่นี่ มาไปนี่ มันมีเฮานี่นะ ถ้าเฮานี่เจ็บเหวถือเลย ตอนนี้ก็ถือว่าเหวก็ยามไม่ได้ทุกคนเลย มีถือซ้ำ แต่ว่าหมูนะเฮาแต่ว่าเฮากะมากินอยู่พระอันทางแปนพี่พระทางหกนะมีเฮาเลยหมูนะ แล้วก็ จะได้เลาะมือป้อนก่อนแบบนี้นะ คนก็ตกยิบๆอยู่ทุกคนเลย อย่ามาตกแห้งเพราะว่ามันนี้ว่าสิพาเดียวเดินทางกลับบ้านนะ ถ้าเอาพ้นแห้งนี่กะ อาจจะได้แข้งเมื่อทุกคนเลย เพราะว่าเห็ดบดเฮากะได้หลายเลยได้ เกือบอยู่ครึ่งกระสอบเลย ตอนนี้เลาะมาทุกคน โอ้หอยหมูตัวนี้ง่ายเลย นี่ ง่ายทางเลย ตอนนี้ก็ถือว่าเก็บเห็ด หมดคอนนี่นะทุกคน เดี๋ยวจะได้เลาะไปเอาคอนไหม้นะ เห็ดกับมันเริ่มแก่แล้ว ปลาตัวคอนนะเห็ดเต็กทุกคน เห็ดบดทั้งหมดนะ เดี๋ยวจะได้ไปปิดเอาทุกคนเลย พอดีงามคอนนี่นะ นี่ โอ้ตัวพอดีกิน ยอดเลยยอดเลยทุกคน ตอนนี้ก็ถือว่ามาฮอดรถแล้วทุกคนเลย มาฮอดแล้วก็ ทาในพานไปชีเพิ่นมากับแม่นะ ทาเพิ่นมาแล้วก็ สิได้พาได้เมื่อบอนพุ่นแหละ เมื่อหาอยู่กินแล้วก็สิได้เดินทางกลับเลย ฝนก็ยังตกพี่น้องเอ้ยตกเริ่มแห้งมาแห้งมาเลย อ่ะตอนนี้ก็ ถือว่าสิได้เลาะมือก็ทุกคน รถก็ปะเลยตายเลยรถก็ได้ ไผ่ตายทุกคนเลยก็ไผ่ตายนะ สิได้ย่างแล้วก็สิได้เลาะยามแฮวเลาะมือแน่ หัวหน้าประชีเพิ่นกับแม่นะ ขี่รถจักรมาก่อนเลย ถือเคิงมือปะอยู่บ้อนพุ่นแหละ อาชีไปนอนทาอยู่บ้อนทุกคนเลย เอ็ดกินทานะหัวหน้าประชีนะ ส่วนคอยสิได้เลาะยามแฮวเลาะมือ โอ้ ปวดแล้วทุกคนเลยจึงดีแต่ถือเคิงมามันนี่นะ ถือผ้าห่มมาถืองูมา ทาวิถือมานี่ ลุบเลยมันนี่ ตอนนี้ถือว่า เลาะมาคือ แหวเลย ตอนนั้นก็จะได้ห้าพยายามแหวทุกคนเลย แหวก็อยู่แคมทางนี่ ว่าด่างแคมทางนี่ถือเม่นนะ ยามนี้นี่ยาแล้วก็พยายามช่องด่างแห้งเดียวฮัน บางทีหมูถือนะ ตอนนี้เฮามาฮอดแหวนะ เราเบิ่งไม่มีเพลอถือเลยทุกคนเลย น่าจะมีเพลอมาเคอนะมีแต่น้ำเม่นนั่นแหละ เดี๋ยวเชเลาะอ้อแล้วก็พยายามช่องด่างชามด่างนะ ตามเบิ่งอยู่นี่ช่องด่างทุกคนเลย แล้วก็ที่ได้เมื่อหากินข้าว เพราะว่าไปได้กินข้าวแต่เช้านี่มานี่กะ ลงไปหาเห็ดเลย มาแต่หาเห็ดจะรถตายทุกคนเลย หมูมากคือเลยแบบนี้นะ เพราะว่ามันมันเจ็บแล้วเธอตึง หลังนี่นะ หมูทรมานอยู่ เมื่อบอนนะ มากะเคยฮอดบอนแล้วได้ ได้ป่ะ เน็ต เห็น มีเย็บ
เย็บ
เออยังขี้เย็บมันยังไม่อยู่
มี
แล้วอะไร
พลาดได้มันนี่ลมมีมีได้
แล้วอะไรเห็ดกินนะ
แล้วล่ะ
กินอิ่มล่ะมื้อชาล่ะ
บ่ว่า
พระเฮ็ดเมื่อได้แบบนี้ได้รถตายละ <laughs> พระเฮ็ดเมื่อ
ถือมืออยู่เด้อ
มันจะดีเด้สิพาเฮ็ดมือมีเปล่า
อยู่อยู่ทงนี่ก็มีเฮ็ดนะ
โอ้ถ้าได้หาถ้าได้ถ้าได้เลาะ
เธอแต่ไปชีเพิ่นเมื่อก่อนบัดนี้
หายามเฮว
เมื่ออะไรไม่ได้เหยาะดีตอนขี้ตมมาได้
จังได้เลิกเลย
<laughs> มึง
ทอมหมดเลย
มึงมาแล้วก็เหยาะดิแค่ปากกระเต้าก็ได้ อ่ะที่ได้หากินข้าวก่อน มามาทุกคน กินข้าวว้าโต้ข้าวเช้าไม่ได้กินเลยมันนี้ มากินข้าวเช้าอยู่พี่โรด <laughs> มวยย่างจะมีวิทโน่น หมดแล้ว มาเด้อข้าวเด้อ อ่า
นะมือก่อน
อืมมึงก่อนแล้ว
อืม โอ้ยซ้อนเดียวมือผัด
โอ้เผื่ออัดสามได้
ไม่มานำ <laughs> มามือแต่มือนะเพชร เอาโชคดีเด้อ ไป เลาะหนองพี่เลาะหมูแรง
ไปเอาหมูแล้วตามชื่อเมื่อป้าอ่ะ
เอามือเดียวนะปันเดียวนะ
มันเฮ็ดกันดีแล้วยางอยู่เท่ากับเปาหึง
เฮ้ยปลาเคิงก่อนมั้ย
ใช่ครับ
โอ้ยแห้งขนาดเลยยางกัน จะ ขึ้นมีวิดีโอโน่นนะ อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้กันหลังจากที่ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มนะ ถือว่าทีมงานกาเมอร์แล้วจะพาไปชิวนะเฮ้อเพิ่นเมอร์เพราะว่าเพิ่นละเดี๋ยวก็เมเพิ่นเด้ รถกระต่ายทุกคนเด้ ถือว่าเฮากะที่ได้นอนอยู่นี่แหละบางที่กะน่าจะได้ไปนอนนำเขาเพชรนะ เพราะว่าเขาเพชรนอนอยู่อันทางพุ่งน้อยนี่เอาสำหรับคลิปนี้กะที่ได้ขอจบลงเพลงเท่านี้ก็ขอขอบใจพี่ทุกคนที่เข้ามาติดตามและครับชมในคลิปหน้าโลหน้าพอได้ไหม